การเทคฮอร์โมนเพศมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงในร่างกายยังไงคะ
การ take ก็เหมือนการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมจ๊ะ นั้นลุงลองถามให้มันจำเพาะเจาะจงที่ว่าการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงในวัยรุ่น ในคนทำงาน ในวัยกลางคน วัยทองหรือวัยแก่ เพราะมันไม่เหมือนกันเลย
วัยวัยรุ่นก็ได้ค่ะ
วัยรุ่นโอเค วัยรุ่นจะใช้ฮอร์โมนไปทำอะไร
แปลงเพศมั้งคะ
โอเคเอาหนึ่งใช้เพื่อการแปลงเพศโดยปกติแล้วนะครับ น้องๆทุกคนไม่ว่าน้องจะเป็นผู้ชาย น้องจะเป็นผู้หญิง น้องจะเป็นผู้ชายซึ่งรักผู้ชาย น้องจะเป็นผู้หญิงซึ่งรักผู้หญิง ถ้ายังไม่ได้มีการตัดอวัยวะเพศ หรือตัดรังไข่ตัดลูกอัณฑะแล้ว
Oh no.
การผลิตฮอร์โมนจะเป็นปกติตามธรรมชาตินึกออกไหมครับ ซึ่งแปลว่าในช่วงวัยรุ่นนั้น
Okay.
มีฮอร์โมนที่เป็นปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆก่อนอายุถึง ยี่สิบห้า ปีรังไข่ผู้หญิงยังทำงานไม่เต็มที่ ลูกอัณฑะยังทำงานไม่เต็มตัว เพราะฉะนั้นประจำเดือนอาจจะเพี้ยนไปบ้าง อาจจะเป็นสิวบ้าง อาจจะหน้ามันบ้าง อาจจะไม่สวยมาก อาจจะเพี้ยนประจำเดือนอะไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องของการเพี้ยนฮอร์โมน เพราะฉะนั้นพวกนั้นไม่ต้องดูแลรักษา แต่ถ้าผู้ชายจะแปลงเพศเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะแปลงเพศเป็นผู้ชาย ในกรณีแบบนั้นเราต้องตัดอวัยวะซึ่งสร้างฮอร์โมนเพศเดียวกันออก เช่นเป็นผู้ชายก็ต้องตัดลูกอัณฑะทิ้งนึกออกไหมครับ เพื่อให้ไม่มีฮอร์โมนเพศชาย แล้วให้ฮอร์โมนเพศหญิงแทน โอเคอันนั้นก็ต้องใช้ ส่วนผู้หญิงจะเป็นผู้ชาย เขาก็ต้องตัดรังไข่ทิ้ง แล้วให้ฮอร์โมนผู้ชายแทน อันนั้นก็มีกรณีนั้นเท่านั้นเอง แต่คนทั่วไปไม่จำเป็น ก็มีคำถามว่าเทคฮอร์โมนของวัยรุ่นทำอะไรอีก ก็กินยาคุม กินยาคุมรักษาอาการปวดประจำเดือนก็ได้ กินยาคุมรักษาสิวก็ได้ กินยาคุมลดน้ำหนักก็ได้ ถ้าคุณหมอจ่ายให้นะครับ อันนั้นก็เป็นการเทคฮอร์โมนอีกอย่างหนึ่ง
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร